แล้วจะปิดทำไมนะฉันเนี่ย ไปโกกไข่ทำไม อีเทพบุตร อ้าว โอ้ยมีความสุขเลย เขียนอีกนิดนึงพอแล้ว โอ้โห แม่ พอนเดช ส่งเดชสิไม่ว่า เสร็จแล้วยังคะยาคะยายาย่า อ่ะเดี๋ยวผมอ่านไหม ให้เลือกสองฝั่งฝั่งไหนก่อนครับ ฝ่ายชายเนาะ ต้องอะไรต้องเฉลยก่อนใช่ไหม เฉลยว่าน่าจะชอบอะไรถูกไหมให้เขาพูดก่อนแล้วก็ไปดูว่าถูกไหม คิดว่าเนทชอบอะไรในตัวไบร์ทครับ นั่นไง เอ้ยต้องบอกว่าชอบอะไรในตัวเนทพูดผิด ชอบอะไรในตัวเนท เอ๊ะไม่ใช่ถูกแล้วนี่ ไบร์ทเนทชอบอะไรในตัวไบร์ทถูกแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกันนะ เราต้องไปถามฝั่งโน้นเลยถูกไหม เดี๋ยวหนูเริ่มงงแล้ว
ครูกอง ตอนนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะน้องเนสเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะน้องเนสเขียนเสร็จแล้วนะคะคราวนี้น้องเนสเขียนบอกว่า
ใช่
ให้ทายใช่ไหมคะว่าน้องไบรท์เขาชอบตัวเนสที่ตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ไป
ให้
ต้องตอบ
ไบรท์เฉลยก่อนว่าไบรท์ชอบอะไรในตัวเนส ก็เราดูซิว่าเนสจะรู้ไหมว่าไบรท์อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็ให้เนสโชว์คำตอบโอเคไหมคะ
เด็กสองคนก็เริ่มงงเหมือนกัน มันบอกมันก็ตื่นเช้าพอกัน ชอบอะไรในตัวนี้ลูก ถูกปะ ฉันกำลังงงว่าฉัน ถ้าฉันผิดอีก
ก็ นิสัยดีครับ นิสัยดีแล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนมีน้ำใจ
นี่มึงตอบแบบว่า ทางการมากเลย นิสัยดีช่วยเหลือเพื่อนมีน้ำใจ มีมิตรไมตรีทำบุญทำทานรักเด็ก อย่างนี้หรือเปล่า เอามาอีกดี
อะไร
เอาจริงๆ
เฮ้ย ก็เข้ากับเพื่อนได้ง่าย เออ
หมดยังหมดยัง
ไม่มี special กว่านั้นอ่ะ
ไปเที่ยวอะไร
เนี่ย
นั่นแหละ
อย่างแบบสวยอะไรมีไหมมีประเด็นแบบว่าเออเห็นเนสก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
สวยอะสวย
อ๋อ โอเค
อุ้ยตายแล้ว ครับ
แค่นี้แหละ
เอาละค่ะงั้นน้องเนสลอง
แล้วไง ถูกไหมอ่ะนักเนสโชว์
โชว์หน่อยค่ะ
เด้อ น้องเนสน้องเนสของน้องเนสนะคะมาเดี๋ยวกูพูดให้ดีกว่า บอกแล้วไหมไม่ให้พูดอีกให้พูดอีก
ได้เคลียร์กันยาวแน่
ให้พูดอีก ให้พูดอีก
อะไร
มีอะไรอีก เอาที่เหมือนเวลาบอกกันสองคนน่ะ
ฮะ
เนสบอกว่าคิดว่าไบร์ทน่าจะชอบที่ไม่ห่วงสวย ใช่ไหม ทำไมไม่พูดล่ะ เนสบอกทำไมไม่พูดล่ะ เขาอุตส่าห์เขียน ทำไมไม่คุยกันเอง ไอ้แก้วตีหมดแล้ว ไม่ห่วงสวยธรรมชาติสูง ใช่ปะ ตลกเฮฮา สวยน่ารักนะ แม่ยาย่า ขอนิดนึง อ่ะทางนี้บ้าง แล้วหนูล่ะลูก คิดว่ายังไง พอพูดปั๊บคิดว่ายังไง ทุกคนเตรียมอัดกล้อง อัดคลิปวิดีโอ
ก็ คนนิสัยดีค่ะ ก็ ช่วยเหลือเพื่อน
มามุกนี้อีกแล้ว ชีวิตมีอะไรคิดเองบ้างไหม
ก็ เป็น <laughs> อืม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว อันนี้ให้เนตตอบว่า
เล่นจะจบอยู่แล้วมันยังไม่รู้อีก คิดว่าเนทน่าจะชอบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
ก็
ไบร์ทแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ย ชอบพี่ไบร์ทตรงไหน
เออไม่รู้ เหมือนกันนั่นแหละไม่รู้ไปอ่านเอาอ่ะ
จริงเหรอณเดชน์นะ
เออไปอ่านเขาว่าเขาเป็นณเดชน์หรือเปล่าไป
อะไงเหมือนกันยังไงเหมือนกันยังไง
ไม่ก็เหมือนกันแหละนิสัยดีดูแลเพื่อนแล้วก็ เออก็หล่อก็หล่อ
เออหล่อก็หล่อ อ่ะมาของพี่ไบร์ทไบร์ทบอกว่าคิดว่าเนทชอบไบร์ทตรงที่นักบาส <laughs> โอ้ยอีนักกีฬา ตอบ เสน่ห์ล้นเหลือ ข้อต่อไป หล่อเวอร์ แกคิดเหรอว่าเขาจะคิดว่าแกหล่อเวอร์เนี่ย ฮะ ส่งเดท ต่อไปน่ารักจุงเบย โอ้ย ข้อสุดท้ายเป็นสุด สูงยาวเข่าดี หนูชอบที่มันสูงไหมลูก
เอง
เขาบอกคิดเองทั้งนั้น ไม่คิด อีเทพบุตรแล้วครับ เอาเกมปรบมือให้เราเลยกับเกมนี้เลยครับ
เอาละค่ะด้วยเวลาที่จำกัดนะคะเดี๋ยวเราจะมี ตัวแทน อ๋อกลัวอะไรมากที่สุดเลยหมดเวลาค่ะหมดเวลาขออภัยด้วย